หลบหนีจากวังพันตัวในพรมเข้าหาซีซ่าครองอียิปต์จุดชนวนสงครามโรมัน ทั้งหมดนี้นะครับคือเรื่องราวของคลีโอพัตราราชินีคนสุดท้ายของอียิปต์คลีโอพัตราที่เจ็ดนะครับราชินีคนสุดท้ายของอียิปต์โบราณ ผู้ครองบัลลังก์ในยุคที่อียิปต์เริ่มอ่อนแอและโรมันกำลังยิ่งใหญ่ขึ้นเรื่อยๆ แม้จะเป็นราชินีนะครับแต่คลีโอพัตรากลับถูกขับไล่ออกจากวังเพราะทะเลาะกับน้องชายของตัวเองนะครับปโตเลมีที่ สิบสาม ซึ่งเป็นสามีตามธรรมเนียมของราชวงศ์แต่ฝ่ายปโตเลมีนะครับกลับมีอำนาจมากกว่าทำให้เธอต้องลี้ภัยและรอจังหวะกลับมา จนเมื่อปี สี่สิบแปด นะครับก่อนคริสตกาลนะครับจูเลียสซีซ่าแม่ทัพใหญ่ของโรมันเดินทางมาถึงอียิปต์คลีโอพัตรานะครับจึงวางแผนลอบเข้าไปหาเขา โดยการพันตัวเองไว้ในพรมนะครับแล้วให้คนหามเข้าไปในวัง ด้วยความเฉลียวฉลาดและเสน่ห์เฉพาะตัวของเธอนะครับเธอสามารถชนะใจซีซ่าและได้กลับขึ้นครองราชย์อีกครั้ง แต่หลังจากที่ซีซ่าถูกลอบสังหารนะครับคลีโอพัตราก็หันไปจับมือกับมาร์คแอนโทนีนายพลคู่ใจของซีซ่า ความสัมพันธ์ของทั้งสองนะครับกลายเป็นทั้งพันธมิตรและความรัก นั่นทำให้เกิดความขัดแย้งกับออกเตเวียน บุตรบุญธรรมของซีซ่านะครับที่ต่อมาได้เป็นจักรพรรดิโรมัน จนเกิดศึกใหญ่ในยุทธการแอคเทียมนะครับสุดท้ายแล้วนะครับแอนโทนีก็พ่ายแพ้และปิดชีวิตตัวเองคลีโอพัตรานะครับก็เลือกจบชีวิตตาม โดยปล่อยให้งูพิษกัดตัวเองนะครับเพื่อไม่ให้ถูกจับเป็นเชลย การตายของเธอในปี สามสิบ นะครับก่อนคริสตกาลถือเป็นจุดจบของราชวงศ์ปโตเลมี และยังเป็นบทสุดท้ายของอียิปต์ในฐานะอาณาจักรอิสระ บางคนนะครับบอกว่าเธอคือผู้หญิงเจ้าเล่ห์ บางคนกลับยกย่องว่าเธอคือผู้หญิงแกร่งผู้ไม่ยอมแพ้ต่อโชคชะตา และแม้จะผ่านมากว่า สองพัน ปีนะครับชื่อของคลีโอพัตราก็ยังคงถูกพูดถึงไม่รู้จบ